สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ก็ชวนมาดูบรรยากาศ ในการแห่กฐินของบ้านตะเคราะห์กันนะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งบ้านตะเคราะห์เองก็มีวัดประจำหมู่บ้านก็คือวัดจอมสุรินทร์นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะ ตั้ง เอ่อเริ่มต้นการแห่ที่หมู่สี่บ้านตะเคราะห์นะครับ แล้วก็จะมาเรื่อยๆมาที่หมู่สิบสามบ้านตะเคราะห์ครับอ่านี่คือตะเจ๊นะครับตะเจ๊อ่า ตะเจ๊สวัสดีครับตะเจ๊เป็นไงบ้าง ตึงไหมวันนี้ อ๋อตึงนะโอเคโอเคไม่เป็นไรอ่ะเดินตามเขาไปเรื่อยๆนะอ่ะ เดินดีๆล่ะเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสุดยอดมากครับตะเจ๊ อ่าโอเคโอเคนะเออเออเออ ครับ ซึ่ง วัดจอมสุรินทร์เราเองก็จะมี สองหมู่บ้านนะครับในการ ดูแลนะครับ ก็คือหมู่บ้านตะเคราะห์หมู่สี่นะครับแล้วก็หมู่บ้านตะเคราะห์ หมู่ตะเคราะห์ใหม่หมู่สิบสามนะครับ กระบวนแห่ก็ได้แห่ผ่าน มา หน้าบ้านของช่องพอใจอินไทยแลนด์แล้วนะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านั้นเมื่อปีที่แล้วก็มีกระบวนแห่เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ผ่านมาทางนี้นะครับแต่ก็ปีนี้ ผ่านมา ตามซอยของหมู่บ้านนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าเป็นการ เชิญชวนให้พี่น้อง ของหมู่บ้านได้ออกมาร่วมทำบุญกันนะครับ ตอนนี้ก็ ขบวนแห่นี่ก็จะเป็นรถแห่ลำซิ่งนะครับของพรพิศาลซาวนะครับ ก็เสียงดังค่อนข้างที่จะ โอ้โหสนุกสนานกันมากเลยนะครับ ทั้งขบวน แห่แล้วก็รถก็ ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็จะแห่ไปที่หมู่บ้านสิบ สิบสามนะครับหมู่บ้านตะเคราะห์ใหม่หมู่ที่สิบสามนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเสียงค่อนข้างหนักแน่นหน่อยนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบเสียงหนักแน่นในก็มาเดินตามหลังรถเลยนะครับ ตอนนี้ กระบวนก็จะ มาเรื่อยๆนะครับ ผ่านทุ่งนาเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานมากนะครับ ลูกเล็กเด็กแดงก็มากันนะครับมาร่วมสนุกในบุญกฐินของเรานะครับ วันนี้ก็จะเอาไป ทอดกฐินวัดจอมสุรินทร์ครับเป็นวัดประจำหมู่บ้านของบ้านตะเคราะห์ใหม่และตะเคราะห์เก่านะครับ ก็สนุกสนานกันนะครับสำหรับวันนี้ ทีมงาน แดนเซอร์นะครับก็กำลังสนุกสนานเลยนะครับทีมงานแดนเซอร์ เป็นแดนเซอร์ของ ชาวบ้านหมู่บ้านเราเองนะครับ โอเคค่อนข้างสนุกสนานนะครับ ยี่เจ๊กุย รำได้สวยแท้ ตอนนี้ก็ อีกฝั่งหนึ่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นหมู่บ้านหมู่สี่นะครับหมู่บ้านตะเคราะห์หมู่สี่ส่วน ขวามือของถนนนี่ก็จะเป็น หมู่บ้านตะเคราะห์ใหม่หมู่สิบสามนะครับ ซึ่งถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนแยกหมู่บ้านของสองหมู่บ้านกันนะครับเอ๊ะตาติน <laughs> ขบวนแห่ก็แห่ไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งวัยรุ่นทั้งหนุ่มสาวทั้ง คนเฒ่าคนแก่ครับก็มาร่วมแห่ในขบวนนี้ด้วยนะครับ นะผู้ใหญ่บ้านใส่เสื้อสีเหลืองเลยนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่นะครับ เป็นรถแห่ของ อ่าอะไรนะ ของพรพิศาลซาวนะครับ รถแห่ลำซิ่ง พรพิศาลซาวนะครับ เสียงกระหึ่มมากเลยนะครับ โอ้ทีมงานนี้นะครับนะชอบทางด้านเสียงกระหึ่มนะครับก็จะอยู่ด้านหลังนะครับอือหือ ตอนนี้ขบวนแห่ก็ได้เลี้ยว ซ้ายไปแล้วเลี้ยวซ้ายขึ้น เส้น สองสองสี่ก็คือเส้นสุรินทร์จอมพระนะครับ แล้วก็จะแห่ไปที่วัดจอมสุรินทร์นะครับ ก็จะเข้าไปสู่หมู่บ้านตะเคราะห์ตอนนี้เข้าไปสู่หมู่บ้านตะเคราะห์ใหม่หมู่สิบสามนะครับ ขบวนแห่ของเรานี่ก็ตั้งที่ตะเคราะห์หมู่สี่นะครับ แล้วก็ แห่ตามถนนมาเรื่อยๆก็ไปรวบรวมผู้คนที่ตะเคราะห์ ใหม่หมู่สิบสามนะครับแล้วก็จะ เข้า สู่วัดนะครับ ตอนนี้ก็เป็นถนนเข้าสู่วัด จอมสุรินทร์นะครับ ก่อนที่จะถึงวัดจอมสุรินทร์นะครับสำหรับถนนเส้นนี้ ก็กระบวนขบวนแห่ก็ได้เคลื่อน มาเรื่อยๆนะครับ จนใกล้จะถึง หน้าวัด จอมสุรินทร์แล้วนะครับ ผู้คนก็ยังสนุกสนานเหมือนเดิมนะครับสำหรับการ แห่ กฐินองค์กฐินในวันนี้นะครับ รู้สึกว่าพอจะใกล้ถึงวัดนี่ก็จะมีผู้คนมาร่วมสนุกสนานกันมากขึ้นนะครับ เพราะบางท่านก็รออยู่ที่บ้านนะครับเพื่อที่จะมาร่วม ขบวนแห่ซึ่ง การจัดแห่ลักษณะนี้เมื่อก่อนไม่มีนะครับก็จะเป็นลักษณะ แห่แบบ ดนตรีแบบเงียบๆนะครับ แล้วก็มากันที่วัดเลยนะครับซึ่งพอสมัยนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงครับเปลี่ยนแปลงได้สองปีแล้วปีที่แล้วกับปีนี้นะครับมีขบวนรถแห่มาช่วยแห่ทำให้เกิดการคึกคักขึ้นมานะครับเกิดการสนุกสนานขึ้นมานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับตาม ตามอะไรตามกาลเวลานะครับ ก็จะทำให้ สนุกสนานทำให้ดึงดูดผู้คนเข้าวัด นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับการ จัดงานประเพณี ทอดกฐินในวันนี้นะครับ ทีมงานแดนเซอร์ชาวบ้านนะครับ ก็ กำลังสนุกสนานเลยนะครับส่วน คนเฒ่าคนแก่ที่เดินไม่ไหวก็มีรถรับส่งนะครับเราบริการประทับใจเลยนะครับ ตอนนี้ใกล้จะถึง เข้าวัดแล้วนะครับ ก็จะทำให้ขบวน ขบวน ช้าลงนะครับเพราะว่า เป็นจุดที่กำลังสนุกเลยนะครับ ใครมีลีลาในการเต้นแบบไหนก็ตามสบายเลยนะครับไม่มีผิดไม่มีถูก สนุกสนานกันไปนะครับ ตะป๊อกเต้นได้สวยนะครับตะป๊อกใส่เสื้อลายนะครับ โอ้เสื้อลายแดงนะครับ เสื้อลายชมพูนี่ก็อาจารย์ลักษณ์นะครับ เสื้อลายเขียวตะเร็ดเอออ่ะจัดไป เต็มที่เลยนะครับ พวกสาวๆก็มาร่วมงานเหมือนกันนะครับ เต้นเอาสไตล์ใครสไตล์มันเลยนะครับ เฮ้ยสุดยอดเลยนะครับอาจารย์ลักษณ์เฮ้ถ้าเต้นนี่แน่นอนจริงๆนะครับ เออแต่ป๊อกนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ ทีมเต้นก็มาเรื่อยๆนะครับเออโอเคโอเค เออมามามา ตอนนี้ขบวนแห่ก็ใกล้จะถึง ทางเข้าวัดแล้วนะครับโอ้สุดยอดสุดยอด ว่าตาสุพิษ ทำไรตาสุพิษตึงไหมวันนี้โอ้โหค่อนข้างตึงครับ <laughs> อ่ะเชิญเชิญสุดยอดมากสุดยอดมาก อ่าเดินให้ตรงหน่อยครับเดินให้ตรงหน่อยเดินมาเรื่อยๆนะครับเดินให้ตรงหน่อยนะครับ โอ้สาวๆก็มาเต้นนะครับ ก็สนุกสนานโอ้โหสุดยอดมากเลยครับ ชูนิ้วเลย <laughs> อ่าทางนี้ก็ไม่น้อยหน้านะครับ เต็มที่เลยครับ อ่าเต้นกันสนุกสนานนะครับ หนึ่งปีมีครั้งนะครับสำหรับงานทอดกฐินนะครับ หลังจากออกพรรษานะครับก็จะ แต่ละวัดก็จะมีงานทอดกฐินนะครับเข้าวัด บางวัดมีเจ้าภาพก็ บางวัดก็มีเจ้าภาพนะครับทอดกฐินส่วนบางวัดถ้าไม่มีเจ้าภาพก็ คนในหมู่บ้านนะครับเป็นกฐินสามัคคีนะครับในการจัดงานทอดกฐินนะครับ สำหรับ วันนี้วัดจอมสุรินทร์ก็มีเจ้าภาพนะครับ เจ้าภาพมาไกลนะครับมาจากกรุงเทพนะครับ ก็มาทอดกฐินที่วัดจอมสุรินทร์นะครับ พรพิศาลซาวนะครับสำหรับรถแห่ในวันนี้ โอ้วันวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นอยู่ด้านหลัง ก็ค่อนข้างเสียงกระหึ่มนะครับสำหรับคนที่ชอบเสียงเบสหนักๆเพราะว่าเนยก็มานะครับไอเนยนี่ไอเนยตัวผอมนี่ก็มานะครับนี่ยิ้มสวยด้วยไอเนยนี่ไอเนยมันชอบเสียงดังๆนะครับอ่ะจัดไปพวกวัยรุ่นนะครับ ใครชอบเสียงดังก็มาอยู่ด้านหลังรถนะครับ ใครทนเสียงดังไม่ได้ก็ไปอยู่หน้ารถนะครับ เอาตามสะดวกครับ ไม่ว่ากันนะครับสำหรับงานนี้ สนุกกันหมดทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ